ทุกคนคะโดนกรีดกระเป๋าค่ะ iPhone หายของลูกสาว เชี่ยมากเป็นประสบการณ์ที่หีแตก for you คือแบบมึงเดินยังไง มึงเดินยังไง
ก็เดินใกล้ๆกันนี่แหละแม่ แต่ว่าแบบ ไม่รู้มันชุลมุนตอนไหน
แล้วดูรอยกรีดเนี่ยเปิดรอยกรีดดิ มึงคือตอนแรกกับมันบอกมันบอกว่าโดนมันบอกว่าโดนกรีดใช่ปะฉันก็คิดว่าแบบอำหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นคนจับมือถือตลอดเวลาแล้วดูดิ
มันกรีดยาวมาก ดูดิ
พัทยาใจร้ายมากบอกเลยเห็นหน้า ถ้าเห็นหน้านี่นะคะหน้าจอ เจอกูแน่กูจะตามเจอทุกที่ที่มึงเปิดเครื่องเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ มาเลย ทุกคนแชร์คลิปนี้ไปนะคะพัทยามึงเจอแน่
ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดหนึ่งครับวันที่เราไปเล่นน้ำที่พัทยาแล้วเราโดนกรีดกระเป๋าได้ยังไงครับ
ก็ วันนั้นค่ะหนูไปงานวันไหลพัทยาค่ะ แล้วทีนี้หนูก็สะพายกระเป๋าไว้ตรงข้างนี้แล้วคิดว่ามันแบบเอออยู่ตรงระหว่างตรง
เป็นกระเป๋ากันน้ำ
เป็นกระเป๋ากันน้ำค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้เอาไว้ข้างหลังเลย หนูไม่ได้ห้อยคอไว้ข้างหน้าด้วยค่ะ
อืม
ก็เลยทีนี้ก็เลยแบบว่าหนูเป็นคนที่จับโทรศัพท์ตลอดเวลาด้วย เพื่อแบบว่าตอบแชทเพื่อนๆที่แบบว่า
อืม
reply story ไอ จี มา แล้ววันนั้นก็คือเหมือนหนูตอบ story ตอบ story เพื่อนสุดท้ายก็คือสองทุ่มห้าสิบค่ะ แล้วหลังจากที่หนูวางกระเป๋าปุ๊บ หนูกลับมาดู location ที่ iPad ค่ะ หนูเชื่อมเอ่อ ไอ ดี เดียวกันไว้ แล้วทีนี้โทรศัพท์โดนปิดเครื่องตอนสองทุ่มห้าสิบสองค่ะแล้วหลังจากนั้นหนูก็แบบว่า
อืม
เหมือนกับไปทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะใช่
อืมแล้วตอนนี้เราเราได้ตามสัญญาณโทรศัพท์อะไรบ้างไหมครับเขามีการเปิดมาไหมครับ
ตาม ตามค่ะ เช็คดูตลอดเลย ก็ยังอยู่ที่จุดเดิมค่ะ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยค่ะ
อืม
เป็น จี พี เอส อันเนี้ยค่ะ ที่อยู่พัทยาหายไปเมื่อ สิบเก้า เมษายน
อืม
ใช่
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไงบ้างครับเบื้องต้น
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่ามีผู้เสียหายหลายรายมากๆเลยค่ะ เขาก็บอกว่าจับตัวค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะก็จะเป็นแก๊งต่างชาติเข้ามาด้วย แล้วก็ตรงโทรศัพท์เนี่ยก็จะส่งออกขายหลายหลายประเทศค่ะ
อืม
ตามแบบละแวกประเทศบ้านเรา
แล้วในส่วนของเราเนี่ยอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงบ้างให้ช่วยเร่งติดตามตัวคนร้ายหรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็อยากฝากพี่ๆตำรวจนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยแบบว่าเร่งติดตามคนร้ายให้หน่อยนะคะ ถึงแบบว่าจะไม่ได้โทรศัพท์คืนแล้วก็อยากให้แบบว่าลงโทษคนที่แบบว่าทำตรงเนี้ยให้ให้แบบว่าให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันแบบเดือดร้อนหลายๆคนเลยรวมถึงหนูด้วย
ครับแล้วโทรศัพท์ที่โดนโดนขโมยไปนี่เป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรครับ
เป็น สิบสี่ Pro Max ค่ะ แล้วก็ที่หายไปที่หนูถามเพื่อนๆที่โดนนะคะ ก็คือจะเป็น สิบสี่ Pro Max ขึ้นไปทั้งหมดเลยที่แบบจะเป็นโทรศัพท์ที่มีติ่งอย่างเงี้ย
อืมราคาประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้นที่เราซื้อมา
ตอนนั้นหนูซื้อมา สามหมื่นเก้าค่ะ ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว
สามหมื่นเก้าเนาะ
ใช่